ตัวใดก็ครับบ้านหลังนี้ บอกให้คนซื้อเป็นได้หู้เลยเนาะ
อืมเจ้าว่าขายสามล้านสองเนาะ
ครับ
ถ้าจะได้ถ้าเปิ่นเปิงใจเขาก็ต่อรองกันได้อยู่อีกอะ
ครับ
เนาะ
ต้นละแค่นี้บ้า
ถ้าเปิงใจเขาก็มาอู้เขาต่อรองกันได้
จะได้จะได้ถึงขายพี่
ฮะ
ก็จะได้ถึงขายนี่
กินเลยไอ้เหยเหนื่อยละ ทำไมค้าขายก็บตันละ
<laughs> อ๋อยุคสมัยนี้เนาะ
เจ้า ก็ขายแฮเอาเงินไปปลดหนี้ปลดสินแฮก็
ครับ
ทำมาหากินได้นิดๆหน่อยๆก็มาบ่ได้เยอะมาก
เป็นเป็นหนี้อยู่แต่ก็บ่ได้เอาใบนี่ไป
อืมใบนี่อยู่เจ้า
อยู่อยู่เนาะเป็นหนี้รายอื่นเนาะ
เจ้า แฟนบ้านนี้ก็ไปได้วะนั่นน่ะเอาไปได้เลยนะ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านมาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับ
มีเขามีสัก
บ้านพร้อมที่ดินสามงานยี่สิบเก้าตารางวานะพี่เนาะ
เป็นไรนะปะโอ้
แต่ก่อนเจ้าหมูเนาะ
โอ้มีพดสินดีแล้วนะกันนะ
ตั้งดังนะแต่ก่อนนั้นมัน ตั้งข้างหลังนี่มันก็เป็นของเขาเนาะอันนี้มันก็มี สามสามไร่ปลายนะเออสี่ไร่สี่ไร่สามไร่ปลาย แล้วก็หูเนาะตั้งนั้นเนาะ ถ้าหูก่อนมันก็ปลูกมันหูก็ว่ามาซื้อพัดมีซื้อเนื้อมันซื้อตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย ที่เขา
แปลงนี้หันหน้าไปทางใดนี่พี่
ฮะ
แปลงนี้หันหน้าที่ดินไปทางใดครับ
ถ้าไปดู
หน้าไปทางใดนี่ทางทิศไหนนี่
อันนี้ตะวันออกแล้วเนี่ยเนาะ
ทางทิศตะวันออกเนาะ
เดี๋ยว
สามไร่ให้ก็ย้ายอยู่ตรงที่เลี้ยงไว้ที่รักมือข้างหลัง ไม่ใช่ผมไม่ขายเลยนะ
รั้วรอบขอบชิดนะครับบ้านหลังนี้ด้านหน้าแปลงจะมีความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี้จะมีความลึกอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเมตร ด้านขวาจะมีความลึกอยู่ที่ห้าสิบสามเมตร และด้านท้ายก็จะลึกอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ อำเภอเวียงชัยตำบลเวียงเหนือจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับเจ้าของบ้านอยากขาย
แล้ว พวกว่าไม่ได้จามไงตรง
เพราะว่าอยากใช้หนี้ใช้สินบางส่วนนะครับ
ปุ๋ยมันก็ยังปล่อยไปเยอะน่ะ
แต่โฉนดแปลงนี้พร้อมโอนนะครับไม่ติดภาระใดๆ
พอกันหัวดวงซับขนาดนั้น
ก็เต้าเดียวก็มันก็อย่างคนเลยนะเอาปีนี้ก็ซ้ำน้อยนักว่าเอาน้องเจ้าน้อยว่า
สี่สิบแกนแกนละสองร้อยฟอกมันเขาเนาะ
ปีแปลงได้กี่ปีแล้วครับบ้านนี่
ฮะ
แปลงบ้านได้กี่ปีแล้วครับ
บ้านหลังนี้ได้แปลงแต่ได้แปดปีเจ้าแต่เขาสร้า โครงสร้างไว้ก่อนสามปีเจ้า
อ๋อ ก็รวมเป็น สิบเอ็ด ปีเนาะ สร้างจริงๆอยู่ที่ แปด ปีนะครับ ว่าเกาะโครงสร้างก่อนหน้านี้ สาม ปี
โอ้จัน
มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
มาแล้วจ้ะ มาแล้ว
มี
มีสามห้องน้ำสามห้องนอกห้องน้ำมีห้องนอนห้องนอนห้องใหญ่แต่แต่มีอยู่
สามห้องน้ำ
มีอยู่สี่ห้องเจ้า
สี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ
เจ้าแล้วก็ห้องเก็บของสองห้อง ห้องน้ำในตัวสองห้อง ห้องข้างนอกห้องหนึ่งบนบ้านของห้องหนึ่ง ก็จะเป็นส่วนตัวหมดเลย บแออัด
เป็นสัดส่วนนะครับ
เจ้า
สร้างเต็มพื้นที่ ประมาณกี่ตารางเมตรในปีถึงบ้านถึงพื้นที่นี่
ก็หมดกันมันไหลหนึ่งอ่ะ
งดตรงนี้นะ
ก็ ตีหนึ่งไหลกับบ้านเฉพาะตัวบ้านนี่เขาว่า เกือบประมาณลูกนึง
ถ้าอุถ้าอุเป็นตารางเมตรนี่เขาบ่ฮู้เนาะ
เนาะเออถ้าตารางเมตร
แต่กว้างนะ
ตารางเมตรเขาก็นับห้องจางเขาเนาะ
พื้นที่เฉพาะตัวบ้านมี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ไม่รวมต่อเติม ต่อเติมด้านนอกนี่เท่ากับตัวบ้านเลยนะครับ ข้างนี่ก็เป็นหัวรอบมันนะพี่เนาะ
เดี๋ยวหลอกหมดเลย
รั้วรอบสี่ด้านนะครับแปลงนี้
ผมก็ใจเนี่ยเลย
ก่อนแต่ก่อนเจ้าแต่ก่อนกันหลายคนอยู่แม่ว่ามาบ้านนะมีตอนนี้เขาไหวละ อยู่เป็นส่วนตัวแล้วอ่ะ
ผู้ซื้อสามารถ
มีแต่ก่อนมันอยู่บ้านของ
ขนของเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ เป็นพวกแอร์พวก
แอร์อย่างอยู่อย่างเก่าเจ้าทุกอย่างพวกมดแอร์สี่ตัว
เฟอร์นิเจอร์ แอร์สี่ตัวนะครับ เจ้าของให้หมดนะครับ
มันคือร้านอาหารนี่นะครับ
เคยเกิดอยู่เหมือนกัน
ขายของไม่การ
ขายของ
พอทรงทรง
เจ้า คนร้านอาหารคนอย่างนี้ได้
ร้านขายของขาดเลย
เราเดี๋ยวนี้ไปขายของที่ได้
ปีปาไปดูในบ้านได้ก็ครับ
ได้เจ้าได้หมดเลยไอ้ อันนี้คือหลังบ้านนี่ก็ได้ หน้าบ้านก็ได้
คือหลังบ้านนี่เลยครับ
หลังบ้านนี่ก่อนอ่ะ
แต่ห้องครัวเนี่ยแต่ด้านหลังเนี่ย
พวกคนเนอะเพราะว่า
อุปกรณ์พื้น
อันนี้เป็นโซน
หลังบ้านห้องครัวเจ้า
หลังบ้านห้องครัวเนาะ
ตอน เพราะห้องครัวแต่ก่อนเป็นห้องครัวเริ่มเดียว
ปีปีนำพาผมไปเลยครับ
เจ้า แล้วก็เลย มาได้ใจข้างบนอ่ะอันนี้ก็มีห้องน้ำ
อันนี้มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำเนาะ
ห้องนอนห้องน้ำใหญ่หมดเลยเจ้า
อันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่
หมดเลยเป็นข้างนอกข้างใน ติดกระเบื้องหมดเลยชิดหมดเลย ห้องครัวกับปิดหมดเลย
สภาพบ้านบัดแตกบัดเล่านะพี่เนาะ
เจ้า ยังที่ไอ้หันเนี่ย
โอ้ทำอย่างดีเลยนะครับ
อันนี้ก็มีห้องห้องว่างห้องว่างหนึ่งห้อง
อันนี้เป็นห้องว่างนะครับ เก็บของนะครับ
นี่ก็เป็นห้องนอนของห้องหนึ่ง
ห้องนอนใหญ่เนาะ
เป็นห้องนอนเล็ก อันนี้ห้องนอนน้อยของห้องห้องสามคูณสี่
สามคูณสี่นะครับ
เจ้าสองห้องและอันนี้นี่ห้า
มีห้องนอนขนาดสามคูณสี่สองห้องนะครับ
อันนี้ห้าคูณหก
อันนี้เป็นห้องขนาดห้าคูณหกนะครับ
เจ้าห้าคูณหกห้องนอนห้องน้ำในตัวห้องน้ำใหญ่เท่าเดียวกันกับข้างนอก
นี่ห้องน้ำสมาร์ทนะครับเนาะนี่เป็นห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำนี่เจ้า เจ้าห้องน้ำ เดี๋ยวกับมดน้ำอุ่นติดแท่งใหญ่เลยเจ้ายิ่งหมดเลยห้องคมห้องครัว ห้องน้ำจะเป็นแท่งใหญ่เจ้าแท่งห้าสิบลิตร
อืม เอ่อแท่งห้าสิบลิตรนี่เป็นน้ำอุ่นทั่วบ้านนะครับเนาะ
เจ้าน้ำอุ่นทั่วบ้าน
ใช้น้ำอุ่นทั่วบ้านนะครับถังห้าสิบลิตรนะครับน้ำอุ่นในใจระบบไฟหรือว่าใจระบบแก๊สครับ
ไฟเจ้า
น้ำอุ่นใช้ระบบไฟฟ้านะครับ
เจ้าก็เป็นห้องโถง
นี่ห้องโถงด้านหน้า
อันนี้ก็เป็นห้องโถงเหมือนกันแล้วพอดีเจ้าเอาหิ้งพระไว้ห้างก็เลยกั้นไว้อีกอะ
ครับ
เปิดไฟมา
อู้ถึงกา
อยู่สองคนผัวเมียนะพี่
เจ้ามีลูกน้อยคนสี่ขวบ
อ๋อ
เลี้ยงแต่น้อยนี่ก็อ้ายเหยมันเลยนี่นะ
การตัวบ้านนี่จะสร้างโครงสร้างอะไร
<laughs> ลูกเข้ามาน้อยแต่
เจ้าหมดไปประมาณสองแสนปลายน้อย
สองล้าน สองล้านไป
หรือสองล้านปลายน้อย
ครับ
เฉพาะตัวบ้านเจ้าของสร้างมาสองล้านกว่าบาทนะครับยังไม่รวมที่ดินนะครับ
เพราะว่าของ เพราะว่าของเขาอันนี้เนาะ มัน เขาของเอาเกรดดีแต่ยังว่านะไอ้เหยแล้วมันเป็น
มัน
ผนังนี่ปูเป็น
อย่างมัน
ผนัง
ขนาดนี้กระเบื้องหมด
ปูกระเบื้องกันนะผนังนี่ปูกระเบื้อง
กระเบื้องนะครับ ผนังนะครับไม่ได้ฉาบนะครับ
อืมขนาดนี้
ไม่ได้ฉาบทาสีนะครับเป็นกระเบื้องนะครับ ไปดูด้านนอกอีกทีนะครับ อันนี้เป็นส่วนของการต่อเติมด้านนอกนะครับก็พื้นที่พอๆกับตัวบ้านเลยครับประมาณร้อยกว่าตารางเมตรเหมือนกันนะครับ
แต่ดูนะไอ้เหยอันนั้นเจ้าก็ยังพูดนี้
โครงสร้างดูแข็งแรงนะครับ
แต่งบ้านหลังน้อยๆมันออกอ่ะ ก็เททอดมะเขือเทศทำนั่นใส่หม้อเลยนะ
ยังมีพื้นที่เหลือด้านหน้าอีกนะครับ
มาเทไปหมดเลย เท เหลือเหลือเหลือนี้เหลือที่
ตอนนี้ยังเป็นบ้านสุดซอยนะครับเข้ามาจากถนน ลาดยางประมาณ สี่สิบเมตรได้นะครับ หน้ากว้างของแปลงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ
อันนี้ก็เป็นห้อง
มีต้นไม้
นี่เขาก็ทำห้องนอนก็ได้แต่ว่าเขาเนี่ยที่ที่เจ้า
ร่มรื่นนะครับ
เขาว่าเจ้าอยู่บ้านเจ้าไปขายของเอาเจ้าไปอยู่ข้างนอกที่แม่ตั้ง
เป็นโซนหน้าบ้าน
แล้วเปิดแผงมือแต่จริงบ้านหลังนี้จะตกเตะห้องนี่นะ จะตกเตะแล้วพอดีเขาอยู่เขาก็ขยับประมาณนี้ มันไม่แค่เหลือเหลือประมาณ
สองล้านปลายตัวบ้านตอนนี้นั่น
ตอนนี้นะอันนี้รถไปต่อได้น่ะ เนี่ยเนี่ย
หลายแสนเลย
เออห้าแสน นี่นะ ว่ามันเป็นที่มันเป็นฟ้ามันห้องนี้มันเป็น
นี่นี่ถ้าเป็น ที่ลูกสี่ห้าคนนี่คนต่อให้คนต่อมันตอนนี้นะ
เราไม่เกิดมาเนาะ
ครับ
บีไปเลยบีไปหมดอ่ะก่อน อ่าบีทั้งห้องเลย
อันนี้เป็นห้องอย่างครับด้านนอกนี่
ห้องนอนเหมือนกันไอ้
ห้องนอนกว้างขนาดเลย
ห้องนอนใหญ่เหมือนกันห้อง
เปิด
สี่คูณหกเหมือนกัน
พอได้ก่อน
ห้องนอนห้องน้ำในตัวหมดเลย
ด้านนอกก็เป็นห้องนอนนะครับ ขนาดสี่คูณหกนะครับ
ดูห้องน้ำห้องน้ำเป็นส่วนตัวมีกระจกกันกันน้ำกระเด็นขึ้นนะ
นั่นเป็นห้องน้ำมีห้องน้ำห้องส้วมแบ่งเป็นส่วนตัวหมดเลย
มีห้องน้ำแล้วก็ห้องส้วมนะครับ แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ว่า
แอร์นะครับ ทำไว้เยอะขนาดนะพี่เนาะ
เจ้าตอนแรกตอนแรกก็ว่าจะขอแอร์แล้วสักตัว
โอ้โห คุณ ออกโรงพยาบาลนี่หมด เก็บสามล่า
ก็เลยมันมาพูดนี่จะได้ละ
ด้านหลังก็เป็นทำครัวได้อีกนะครับ เพราะว่าพี่เขา ทำอาหารนะครับ
งามงาม
ห้องน้ำห้องที่ตรงนี้ห้องมันก็ติดเรื่องนี่ยังดีวะ เพราะว่านั่นแต่ก่อนนั่น
มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ อยู่ข้างนอก
ก่อนที่จะแต่งบ้านใหญ่
อันนี้เป็นห้องอย่างอีกปี
ห้องเก็บของไอ้
อ๋อ นี่เป็นห้องเก็บของ
ห้องว่างเก็บของเก็บหยังอ่ะ
แขกเอวบ้านคนออกเลยสบายหน่อย
เจ้า ไผ่มาแก้วนี่มาได้ขึ้นรถบ้านละตึกหนึ่ง
พวกเป็นศาลาครับพี่ <laughs> ยังเหมือนยากคือด้วยนี่
ฮะ โอ้กระจ้างคนละไอ้เหยคนนี้อยากพี่น้องนะเปิ่นฝูงเนาะมากันที่นี่เดือนเดือนสั่งสรรค์กันนี่เป็นผู้กี่เดือนไอ้เหย
เนาะ อ๋อ เนาะ อืม
สมัคร
สามารถ
ลงรถนี่จอดรถได้กันหนึ่งเนาะแล้วเรามอไซค์เนาะ
ของเจ้า เจ้า
ถ้า ถ้าสิบปีก่อนคนเท่าปลูกทุเรียนไว้สัก สองไร่เนาะ ครับ
เขาก็พูดไง
แต่ก่อนยังมันทำสวนที่ขึ้นแต่ตลาดทุเรียนจะเป็นแบบ
มันจะมีสภาพที่ไอ้เหย จำเป็นแต่
เริ่มมีราคาเนาะ ทุกอย่างทุกอย่างเนาะ
เสียดายของผู้จะเสียดายจะได้นะเพราะเขาสร้างไว้อย่างดีเลยไง
เนาะ
เจ้า
เศรษฐกิจประเดียวบ่ว่าภัยเนาะ
เจ้าเขาสร้างไว้อย่างดีแล้วนี่นะ สร้างไว้แล้วพักนี้
แต่โต๊ะทำครัวให้ก็เป็นสองหมื่น
โต๊ะนี้ก็นี่โต๊ะกับข้าวฮะนี่ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะเนาะ
เจ้า อันนี้ซื้อมาสองหมื่นหกนะ
ว่า
อ่า
เจ้าเนี่ย
อันนี้อันนี้ก็แถมไปเลย
เดี๋ยวออกกัน เจ้าเจ้าของนี้อย่างเลย
<laughs>
ยังโมโหไป
เห็นว่าในโต๊ะนี่มันต่ำกว่าสองหมื่นห้าสองหมื่นหกนะ
อ่า เจ้าซื้อมาบอกคุณไงหลายบ้าน
อยากให้คนซื้อมาคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เรื่องการ
เจ้า
ต่อรองราคาอะไรทุกอย่างนะครับ เป็นราคาที่เจ้าของเปิดขึ้นมาเลยนะครับ
มาดูด้วยตนเอง
มาดูด้วยตัวเองเลย ไปดูเส้นทางออกจากพื้นที่กันนะครับ ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ จากถนนลาดยาง เป็นถนนหลักนะครับในหมู่บ้านเข้าซอย ซอยนี้นะครับ บ้านค่ายเจริญซอย สิบเอ็ด นะครับ เลี้ยวขวาของเราก็จะ เข้าเมืองเชียงรายนะครับ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ครับผมสนใจแปลงนี้ก็ทักทายสอบถามกันมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ หรือว่าแอดไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ